สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูบทวิเคราะห์เปรียบเทียบกล้อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเอ่อที่ชี้ให้เห็นปรัชญาที่ต่างกันชัดเจนเลยระหว่าง สอง ค่ายนี้
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ประเด็นแรกเลยที่เรามองว่าอ่าน่าจะยกระดับบทวิเคราะห์นี้ได้มากก็คือ การทำให้ช่องว่างระหว่างสเปคเทพๆกับความรู้สึกจริง ๆ ตอนใช้งานนะครับมันมันเชื่อมกันมากขึ้น
อ๋อ ใช่เลยค่ะ คือตอนนี้บทวิเคราะห์ก็แยกกลุ่มผู้ใช้ได้ดีนะคะ Filmmaker Versatile Photographer อะไรแบบนี้
ครับ
แต่พอดูคำแนะนำแล้วเนี่ย มันยังอืมวนๆ อยู่กับตัวฟีเจอร์ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ คือยังไม่ค่อยเห็นภาพว่า แล้วฟีเจอร์นั้นๆ มันเปลี่ยนประสบการณ์ใช้จริงยังไง
ใช่ค่ะ เช่น กล้อง สี่สิบแปด เมกะพิกเซลทุกตัวของ iPhone หรือเลนส์ซูมคู่ของ Samsung เนี่ย สุดท้ายแล้วมันให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันแบบ แบบรู้สึกได้ยังไงบ้างคะ
อืม ข้อเสนอแนะก็น่าจะเป็นลองเชื่อมโยงความสามารถกล้องนะครับ เข้ากับสถานการณ์ใช้งานจริง ๆ ของผู้ใช้แต่ละกลุ่ม ให้มันเอ่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ค่ะ อย่างเช่นอะไรดีคะ
อย่างเช่น ลองเจาะจงไปเลยว่า ถ้าถ่ายคอนเสิร์ตแสงน้อยเนี่ย iPhone ที่เขาว่าเน้นธรรมชาติอ่าอาจจะเก็บ detail ในเงามืดได้ดี
อืม ค่ะ
แต่ซัมซุงที่ เอ ไอ อาจจะเอ่อจัดการ noise หนักมือกว่า ภาพอาจจะดูเคลียร์กว่า แต่ก็อาจจะเสียรายละเอียดบางอย่างไปอะไรแบบนี้
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ หรืออย่าง vlogger ใช่ไหมคะ ที่ต้องสับมุมถ่ายบ่อยๆ
ครับครับ
กล้องหน้า Center Stage ของ iPhone ที่แบบถ่ายแนวนอนได้เลยไม่ต้องหมุนโทรศัพท์
ใช่ใช่
อันนี้มันแก้pain point เรื่องความยุ่งยากได้ชัดเจนมาก เทียบกับกล้องหน้าปกติทั่วไป
พอเราเห็นภาพการใช้งานจริงแล้วเนี่ย อีกจุดที่เอ่อบทวิเคราะห์พูดถึงแล้วน่าสนใจคือเรื่องข้อจำกัดทางเทคนิคครับ
ค่ะ ข้อจำกัดทางเทคนิค
ซึ่งเราว่าสามารถอธิบายผลกระทบจริง ๆ ต่อผู้ใช้เนี่ยให้ลึกกว่านี้ได้อีกนะ
เห็นด้วยเลยค่ะ คือการพูดถึง diffraction ในเซนเซอร์ สองร้อย เมกะพิกเซลของ Samsung หรือคำว่าเอ่อ optical quality X แปด ของ iPhone เนี่ย
ครับ น่าสนใจ
มันน่าสนใจค่ะ แต่ยังขาดการอธิบายว่าแล้วแล้วไงต่อ มันส่งผลกับรูปถ่ายจริง ๆ ยังไง แล้วคนใช้ควรจะแคร์เรื่องพวกนี้แค่ไหน ตอนจะเลือกซื้อดีค่ะ
ใช่ครับ ครับ ควรอธิบายผลกระทบเชิงปฏิบัติให้ชัดขึ้นไปอีก เช่น diffraction เนี่ย เออ มันอาจจะทำให้ภาพจากเซ็นเซอร์ สองร้อย เมกะพิกเซลไม่ได้คมกริบแบบที่คิดนะ
อ๋อ โดยเฉพาะตอนซูมดูเยอะ ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลย โดยเฉพาะเวลาซูมดู ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า crop เยอะๆเนี่ยเห็นผลเลย
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่าง optical quality X ของ iPhone เนี่ย เออคุณภาพจริง ๆ มันระดับไหนกันแน่
อืม เมื่อเทียบกับการซูม Optical ห้าเอ็กซ์ จริง ๆ ของ Samsung
ใช่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ยากๆไงครับ เช่น ซูมตามวัตถุเร็วๆ หรือในที่แสงน้อยมาก
ค่ะ ผู้ใช้จะได้ตั้งความคาดหวังได้ถูกว่าควรหวังแค่ไหน
ๆ ครับผม
และถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะ เรื่องปรัชญาที่ต่างกัน
อ๋อ เรื่องปรัชญา Apple กับ Samsung
ใช่ครับ Apple เน้นสมจริง versus Samsung เน้นสดใส ซึ่งเป็นแกนหลักที่ดีอยู่แล้วนะ แต่เราว่าขุดลึกลงไปได้อีกว่าปรัชญานี้มันควบคุมการทำงานของ เอ ไอ กับ Computational Photography ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้เหมือนบทวิเคราะห์แยกส่วนฮาร์ดแวร์กับ เอ ไอ ได้ดีนะคะ แต่ยังยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดว่าปรัชญาที่ต่างกันเนี่ย มันทำให้ เอ ไอ ตัดสินใจต่างกันยังไง
ครับ ในสถานการณ์จริง
ใช่ค่ะ เช่น เวลาถ่าย เอช ดี อาร์ เนี่ย โทนภาพสุดท้ายที่ออกมามันสะท้อนปรัชญา Apple ที่เน้นสมจริง หรือปรัชญา Samsung ที่เน้นให้ภาพดูดีทันทีมันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติ
อืม น่าจะลองยกตัวอย่างการทำงานของ เอ ไอ ที่มันสะท้อนปรัชญาของแต่ละค่าย ให้เห็นภาพชัดๆ ขึ้นไปอีกครับ
เช่นยังไงได้บ้างคะ
เช่น อธิบายว่า Photonic Engine ของ Apple เนี่ย อาจจะพยายามรักษารายละเอียดกับสี ให้ตรงจริงที่สุด แม้ในแสงยากๆ ตามปรัชญาเขาเลย
ค่ะ เน้นเรียว
ในขณะที่ Pro Visual Engine ของ Samsung อาจจะเน้น Boost สี Contrast ให้ภาพมันป๊อปขึ้นมาเลยแบบเห็นแล้วว้าว
ๆ อ๋อ เน้นสวยทันที
หรือเชื่อมโยงไปเลยว่าการที่ iPhone มี ProRes RAW เนี่ย มันก็สะท้อนปรัชญาที่ให้อำนาจ User ควบคุมหลังบ้านเต็มที่
ใช่ค่ะ ให้ไปปรับแต่งต่อเองได้เยอะ
ต่างจาก Samsung ที่เน้น แปดเค ซึ่งก็สะท้อนปรัชญาโชว์สเปคสูงสุดในตลาดไปเลย
อืม ชัดเจนค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จุดที่น่าจะเสริมให้บทวิเคราะห์นี้คมขึ้นไล่อีก ก็น่าจะมี สาม เรื่องหลักๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือเชื่อมโยงฟีเจอร์กับประสบการณ์จริงในสถานการณ์ใช้งานให้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ เชื่อมกับประสบการณ์จริง
สอง. อธิบายผลกระทบจริง ๆ ของข้อจำกัดทางเทคนิค ไม่ใช่แค่พูดถึงมันลอย
ค่ะ ผลกระทบต่อผู้ใช้
ๆ และ สาม. แสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมเลยว่าปรัชญาที่ต่างกัน มันส่งผลต่อการทำงานของ เอ ไอ ในการสร้างภาพถ่ายออกมายังไงบ้าง
ค่ะ ปรัชญากับ เอ ไอ ทำงานร่วมกันยังไง
หวังว่าแนวทางเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามีการปรับแก้แล้วอยากให้เราดูอีกรอบก็ส่งกลับมาได้เสมอเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ